พื่อเป็นการบูชา
นาดูน เพื่อเป็นการบูชา
องค์พระบรมสารีริกธาตุ
องค์พระสารีริกธาตุ
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานอยู่แล้ว
ที่ประดิษฐานอยู่แล้ว
ณ องค์พระบรมธาตุนี้
พระองค์บรมธาตุนี้
ขอการบูชานี
ขอ้การบูชานี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดทั้งรุกขเทวดา
ตลอดทั้งลูกข่าเทวดา
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์
นาคครุฑมนุษย์คนทัน
นาครุฑมนุษย์คนทัน
สรรพสัตว์น้อยใหญ่
สรรพสัตว์นอนใหญ่
ทั้งที่เป็นมิตร
ทั้งที่เป็นมิตร
และศัตรู
ศัตรู
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
ซึ่งส่วนบุญ
ซึ่งส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้กระทำ
ได้กระท
ณเพลานี้
ำณเทรานี้
ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้
อานิสงส์
จงบังเกิดเป็น
นี้ จงบังเกิดเป็น
เกราะแก้วกำแพงทอง
เกราะแก้วบังกำแพงทอง
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ภัยพิบัติทั้งปวง
ภัยพิบัติทั้งปวง
อย่าได้กล้ำกลาย
อย่าได้ก้ำกาย
อย่าได้ทำร้าย
อย่าได้ทำร้าย
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริ
ความเจริญ
ญ ประกอบกิจการงานใด
ประกอบกิจการงานใด
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
รับราชการ
ราชการทำงาน
ขอให้ยศเคลื่อนเงินเดือนเพิ่ม
เงินเงินเงินเพิ่ม
ทำนาค้าขาย
ทำมาค้าขาย
ขอให้โชติช่วงชัชวาล
ขอให้โชติช่วงชัชวาล
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่จน
ไม่จน
ร่ำรวย
ร่ำรวย
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
มีอายุวันนะ
มีอายุวรรณะ
สุขภละ
สุขาภละ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
พิพัฒน มงคล
พิพัฒนมงคล
สุขสมบูรณ์ผลผล
สุขสมบูรณ์พูนผล
ขอความปรารถนานี้
ขอความปรารถนานี้
จงพลันสำเร็จ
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 จงพลันสำเร็จจงพลันทุกการ
ทุกการ ทุกเมื่อ
เมื่อ
ด้วยเท
ทุกเวิลาทุกวินาทีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
น สาธุ สาธุ สาธุ
ณบัดเดี๋ยวนี้สาธุ
เอาพี่น้องลดผ้าลงระดับอกนะครับลดผ้าไว้นะระดับอกพี่น้องจะฝ่าบ้าผ่าไว้เด้อ
ขอให้เกิดขึ้นณบัดเดี๋ยวนี้
แต่ทรงผ่าขึ้นสู่ชั้นที่แปดนะครับแต่ว่า ลดผ้าลงนิดหนึ่งเจ้าหน้าที่อัญเชิญผ้าขึ้นนะครับพี่น้องเตรียมจตุปัจจัยไว้พี่น้องอยากทำบุญอยากจะถวายจตุปัจจัยให้กับองค์พระบรมธาตุนาดูนพี่น้องว่างจตุปัจจัยของพี่น้องลงเงินผืนฐานได้ได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละสิบผู้ละเจ้ามีบาทท่านบาทมีเฟื่องท่านเฟื่อง มีสิบท่านสิบมีเศร้าท่านเศร้าเด้อพี่น้องขึ้นอยู่กำลังศรัทธาของพี่น้อง จตุปัจจัยของพี่น้องว่างลงในผืนผ้าเลยครับว่างลงในผืนผ้าเลย
มารากุมารีที่แท้ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาเชิญอัญเชิญผ้าขึ้น
ท่านใดที่จะร่วมบุญ
เออขันเป็นอัญเชิญผ้าขึ้นเลยพี่น้องไม่ได้ถวายเด้
สำหรับการถวายกองบุญ ให้กับ
ขึ้นไปชั้นที่แปดคน
กุมารน้อย กุมารีน้อย
เขาบอกว่าอานิสงส์พระคุณจะส่งให้ท่านสูงสูงขึ้นสูงขึ้นคือผ้าพื้นนี่แหละ
ที่แท้งจากท้องไป ให้เดินตรงเข้ามาได้เลยค่ะ
ด้วยอานิสงส์พระคุณจะทำให้ท่านสวย
ท่านใดที่อยากจะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ
ด้วยอานิสงส์พระคุณจะทำให้ท่านร่ำท่านรวย
เอาเงินมาต่อเงินเอาบุญมาต่อบุญ
ด้วยอานิสงส์พระคุณจะช่วยชีวิตท่านให้รอดภัยอยู่รอดและปลอดภัยจะเป็นสิ่งแนวเนี่ยว่างจตุปัจจัยพี่น้องโลก
เอาทรัพย์มาต่อทรัพย์ ทำบุญร่วมชาติ
การอันเดียวกันสาธุ
ตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานเอาเด้อ
อธิษฐานที่ตัวเอง
มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน
อำนาจบุญบารมีหลวงปู่พระบรมธาตุนาดูนได้คอย
ท่านใดที่จะร่วม
คำคอยสู้คอยคำคอยสู้
อนุโมทนาสาธุบุญ
ได้ซอยสุดซอยอยู่พี่น้องจะได้ตกติดตามจะตกระกำลำบากให้อยู่ดีมีแห้ง
เรียนเชิญค่ะ ถวายปัจจัยต่อองค์พระบรมธาตุ
นอนหลับจะได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแสนขึ้นไปในแก้วไม่ได้สวดโทษหายอาพาธม่านหายสุขมาไกล
นาดูน ผู้ใดอยากจะร่วมบุญนี้ ก็ขอเรียนเชิญได้เลย โอ้ยมาเป็นแต่ละตน
สิ่งเสนียดจังไรสินี้ไปไกลเวียนหาจตุปัจจัยของพี่น้องหย่อนลงในผืนผ้าเลยนะครับหย่อนลงในผืนผ้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้เยอะ
ร่วมบุญกันได้เด้อจ้า
พี่น้อง คอยปล่อยผ่าไม่เรื่อยพี่น้องปล่อยผ่าไม่เรื่อยใช้ใช้วิธีลอยผ่าไม่เรื่อยนะพี่น้อง
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน คนละห้าบาทสิบบาท ถวายปัจจัยถวายปัจจัย
พี่น้องไม่ต้องไปดึงไว้พี่น้องไม่ต้องไปตึงผ่าไว้เด้อ
ให้กับองค์พระบรมธาตุนาดูน
ใช้วิธีโรยมาเรื่อยๆ
ค่ะ อีกพนักค่ะลูก
จตุปัจจัยพี่น้องก็ว่างลงเลยพี่น้องมาใหม่บ่ท่านพิธีแห่
วันนะคะปีอะไรเอ่ย
มาเจอเจอพิธีถวายผ้าห่มองค์พระบรมธาตุนาดูนพี่น้องอยากจะร่วมถวายจตุปัจจัยพี่น้องว่างลงในผืนผ้าได้เลย
วันนะคะปีกุล เปิดทรัพย์กับย่าธรณี เมื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับก่อนที่พระอาจารย์เชิญผ้าขึ้นก้อนเสบียงบุญ
ขอเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เปิดท้องพระคลัง
แอ่งเสบียงบุญจะปิด
เชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องจะไม่ได้เห็นเนี่ยเออมาถวายผ้าองค์พระบรมธาตุนาดูนมาเอา
สำหรับท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
บุญงานพระธาตุในถวายผ้านี่ก็ถือว่า
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ
มาหอดงานพระธาตุแล้วเด้อพี่น้องนี่แหละสุดยอดหัวใจของงานที่ดีเราพี่น้องผมสบายบ้างเด้อ
ให้ทุกท่านได้มีโอกาส ร่วมบุญร่วมกุศลเอาเงินมาต่อเงิน เอาบุญมาต่อบุญ
นั่นแหละเป็นพิธีกรรมมันเป็นมงคลเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นสิริมงคลกับตัวและครอบครัว
เอาทรัพย์มาต่อทรัพย์ เปิดบุญญาบารมีเปิด
ผ้ากำลัง
ถวายผ้า
ดวง
จะ
ห่มองค์พระบรมธาตุ
มหา
โชคลาภกำลัง
นาดูนโอ้ย
เศรษฐี
จะไหลมาเงินทำบุญกำลังจะไหลไป
สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย วาสนาบ่ดีบุญบ่หลายดีบ่เห็นได้แต่ว่ามีกันเสมอบ่เห็นจะสุ
เชิญนะคะเชิญค่ะ
มาไหลไป
ยาม ในเวลาปกติ